จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการผลประโยชน์จากปอยเปตนะคะ ก็คือตอนนี้ทุกคนทุกเรื่องสิ่งที่ทุกคนรออย่างเดียวก็คือว่าเมื่อไหร่ไอ้เข้ จะเปิดแชท คนที่จะส่งแชทให้ไอ้เข้ก็จะเป็นปอยเปตแบบเดิมที่เคย ส่งเรื่อง ของ ดิฉันว่าดิฉันไปมุดหลังบ้านไปอยู่อย่างนี้แต่จริงๆมันเป็นการอะไรทุกอย่างผ่านโค้ดิฉัน เรื่อง เอาเนี้ยที่เขาคุยกับโค้เนี่ยเอาไปให้ ไอ้เข้เปิดแล้วแน่นอนที่สุดถ้าคนฝ่ายส่งแชทเนี่ย ฝ่ายไหนส่งแชทเขาจะไม่ส่งแชทที่ตัวเองเสียเปรียบเพราะฉะนั้นจะไม่มีแชทไอ้ที่บอกว่าเรียกเงินขอเงิน 2,000 อะไรนั่นน่ะคงจะไม่ได้เห็นอย่างแน่นอนเดี๋ยวก็จะมีคนมาเปิดแชท แน่นอนที่สุด ไอ้เข้เราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เล่นจันสีขนาดไหนเพราะฉะนั้นแชทที่ไอ้เข้ได้รับจะไม่เป็นแชทไม่ใช่แชทที่เป็นเรื่องดีกับจันสีจะเป็นแชทที่เป็นเรื่องไม่ดีกับจันสีอย่างแน่นอน ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเอามาเปิดกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็แปลกว่าจันสีมีการลบไลฟ์ไปไลฟ์ที่3ของเมื่อวานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะแต่เราเห็นข้อความที่ปอยเปตเนี่ยไปทวงความยุติธรรมและตอนนี้ปอยเปตก็ขึ้นไลฟ์คือปอยเปตนี่นะคะก็ขึ้นไลฟ์ด่าหมดด่าจันสงจันสีมาก่อนแล้วก็ลงมาถึงอียานด้วยดิฉันน่าจะโดนในจุดตรงที่ว่าดิฉันยืนยันว่าเรื่อง เงินเงินทองทองมันน่าจะมีส่วนจริงแต่ไม่น่าจะเป็นการขอโดยตรง 2,000 เพราะสิ่งที่ปอยเปตทำกับดิฉันไม่ได้เป็นการมาขอว่า ขอเท่านั้นเท่านี้ไม่มีการขอเท่านี้แต่เป็นการให้คนโทรไปให้คนมาถามว่าถามป้ายานซิว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะให้หยาดออกเองหรือให้ป้าหยาดออกเองเหรอ นั่นแหละค่ะ เขา เสนอว่าเขาจะไปตอนแรกเขาบอกเขาจะเข้ากรุงเทพไปจะไป ร้องเรียนเองที่ปตส.เขาจะเข้าไปอยู่แล้วจะเอาเรื่องไปปรากฏว่าไปถึงกรุงเทพก็ไม่ได้ไปอะไรตรงนี้นะคะทำคอนเทนต์ไปทำคอนเทนต์มาแล้วก็บอกว่า จะแวะขอนแก่นแล้วก็ถามดิฉันว่า ฝากคนมาถามนะคะดิฉันไม่เคยคุยกับหยาดโดยตรงนะฝากคนมาถามว่า แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายจะว่ายังไง ป้ายานจะให้ป้าหยาดออกเองหรือเขาจะใช้วิธีการถามแบบนี้ดิฉันเจอตรงนี้เขาก็อึ้งจริงๆใจคิดว่าถ้าเขาไปทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะช่วยค่าน้ำมันอยู่บ้างหรอกแต่ดิฉันไม่ชอบให้ใครมาขอค่ะ ดิฉันก็เลยฝากบอกไปว่าถ้าเกิดลำบากก็ไม่ต้องทำไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันดิ้นรนเองดิฉันถึงเชื่อว่าในเรื่องของการ ขอสิ่งแลกเปลี่ยน มันน่าจะมีแต่คงจะไม่เป็นการแบบขอเลย 2,000 อะไรแบบนี้ไอ้ตรงนี้ไม่น่ามีนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวหยาดเพชรก็เลยขึ้นด่าอียานซะ <laughs> แต่ตอนนี้ชักจะเชื่อแล้วนะคะว่าหยาดเพชรอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปขอเงิน จากทางอีธาน เพราะว่าอะไรคะ fucking ก้อยวิ่งทัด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 อยู่หลังบ้านของหยาดเพชรรัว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 นะคะนอกจากนั้นมีอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยก็คือ พรฟ้า วันนี้พรฟ้าตื่นสายค่ะอุ้ยคุณแม่คือคุณพรฟ้าเนี่ยไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะดิฉันว่าน่าจะอายุมากกว่า ปอยเปตนะแต่ก็เรียกปอยเปตว่าคุณแม่อย่างงู้นอย่างนี้
ทำคำพิพากษาต้องรีบส่งไปเพราะศาลจะแก้ได้ นะครับเดี๋ยวโทรหาเจ้นิดนึงก่อนนะ ขออนุญาตโทรหาเจ้ก่อนนะ แป๊บนึงมึงตายงานนี้มึงตายแน่ไอ้ด่วน <laughs> นะคุณท็อปสวัสดีครับ นะ ป้าดำสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนะทุกท่าน <laughs> ฮัลโหลอาเจ้เหรอ อาเจ้อย่าลืมคัดคำพิพากษาคดีนี้ไปส่งที่ศาลจังหวัดชลบุรีด้วยนะ ต้อง เดี๋ยวอาเจ้ ผมเปิดเสียงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จ้า
สวัสดีครับอาเจ้อย่าลืมคัดคำพิพากษาคดีไปส่งชลบุรี
สวัสดีทนายอีกแล้วก็ FC กลุ่มพลังรักสวยๆทุกท่านนะจ๊ะที่เทพประกอบนะจ๊ะ
<laughs> ต้องรีบไปส่งภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะเพราะว่าท่านอยู่ระหว่างการทำคำพิพากษา
ได้
นะเพราะฉะนั้นอาเจ้ช่วยให้ทนายคนนั้นนะ
ศาลชลบุรีเดือนกรกฎาคมจากทนายอีก
อ๋อทันอย่างนั้นทัน
ได
ช่วยให้ทนายรูปหล่อคนนั้นตัวสูงๆตาใสๆ
้เดี๋ยวบอกทนายบอกไปแล้วทนายรูปหล่อไปแล้วจ้า
ส่งเลยครับให้ยื่นส่งด่วนเลยครับมันใบแดงมัน2ใบแล้วเดี๋ยวใบที่3ไม่มีคำว่าใบแดงครับจำ นะ
สาวๆอยู่ในห้องเยอะไหมจ๊ะทนายอีก
500 กว่าคน500 กว่าคน
โอ้ย500 กว่าคนส่งหัวใจให้เทพประกอบสิเทพประกอบแจ้งข่าว
พูดเลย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 
ส่งหัวใจให้ทนายอีกและเทพประกอบด้วยนะจ๊ะสาวๆรันหัวใจรัวๆจ้ะหวายหวายหวาย
ขอบคุณครับมาก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทนาย
ขอหัวใจ3ดวงให้อาเจ้ด้วยนะครับทุกท่านครับ อาเจ้บอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะยื่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> งานนี้ กูว่างานนี้ไอ้หมูตุยแน่งานเนี้ย ทุกท่านครับงานนี้เดือนหน้าไอ้หมูตุยครับพี่น้องครับ กูรับรองได้เลยงานนี้ตุย เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังรวบรวมประวัติอาชญากรรมก็คือการต้องคดีไปส่งให้กับศาลได้ดูว่าไอ้คนเนี้ยจำเลยเนี่ยมันโดนพิพากษาคดีมาหลายคดีแล้วคดีที่โดนล่าสุดไม่สมควรรอลงอาญาครับเพราะว่าไม่มีความเข็ดหลาบ นะครับไม่มีความเข็ดหลาบงานนี้เดือนหน้านะครับ โอกาสที่ไอ้หมูด่วนจะตุยมีนะครับทุกท่านฟังให้ดีนะป้าดำสวัสดีครับคุณฮิโซกะคุณดำดีสวัสดีครับ ขุดหลุมฟังมันเถอะนะครับ งานนี้ตุยแน่ครับคุณจินตนาสวัสดีครับ ทุกท่านครับไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อกี้เจ๊ประกอบก็บอกแล้วว่า ได้แจ้งให้ทนายความทำหนังสือยื่นคำร้องนำส่งคำพิพากษาคดีที่เกิดขึ้นที่ศาลไคฟงให้กับศาลจังหวัดชลบุรีแล้ว นะครับงานนี้อ้วก ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต นะครับแล้วบอกก่อนนะเดือนหน้าบรรทัดฐานเดียวกันอาจจะโดนจำคุก และก็โดนปรับนะคุณฟังไว้นะปรับ 50,000 เป็นบรรทัดฐานค่าเสียหายอีก 50,000 เป็นบรรทัดฐานทุกท่าน นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ไอ้หมูตุยแน่นอนครับ ไอ้หมูตุยแน่ โคตรมีความสุขเลยวันนี้ทุกท่านครับ วันนี้นะมานั่งตั้งแต่เช้านะจนบ่ายเนี่ย เพิ่งจะได้ยินข่าวดีนี่แหละ นะครับแล้วก็มีความสุขมากต่อให้นั่งรอสัก2 ชั่วโมงก็นั่งได้ นะวันนี้ไอ้หมูไม่ด้วน ไอ้หมูไม่ด่วนหายไปเลยทุกท่านเห็นไหมครับทุกท่านสังเกตไหมครับไอ้หมูไม่ด้วนมันหายไปเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดโดนซ้ำอีกสักคดีสองคดีนะไอ้หมูไม่ด่วนมึงจุกแน่งานเนี้ยมึงจุกแน่ นะ เป็นยังไงครับทุกท่านเวรกรรมทำหน้าที่จริงๆคนบางคนยูทูบเบอร์บางช่องที่เป็นคนที่ชอบใส่ร้ายใส่ความคนอื่นชะตากรรมจะกลายเป็นแบบนี้ ยูทูบเบอร์ที่ชอบใส่ร้ายกุเรื่องสร้างข่าว ชะตากรรมสุดท้ายก็จะเป็นแบบหมูไม่ด่วน นะครับนะเดือนนี้โดนปุ๊บเดือนหน้าโดนอีก นะครับนะต่อไปนี้คำว่าดำแจ๊จะหายไป ด่าไปเถอะ ว่าไปเถอะ ดำแกไม่ถือแต่ดำแกฝากมาบอกว่ามึงอย่าพลาดกันละกัน ดำแจ๊เขาฝากบอกว่าเขาบอกว่าหมูไม่ด่วนไม่เป็นไร นะ สวัสดีครับ โอเคเห็นแล้ว โอเค <laughs> สายลับส่งข่าวมาว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่เป็นไรเหมือนเดิม พี่ชัวร์สวัสดีครับคุณจุ๋มจีสวัสดีครับนะฮะคุณเคนายสวัสดีครับ ใบที่3ไม่มีคำว่ารอนะทุกท่านจำผมไว้นะคนเราโดนคดีความอันที่1ศาลเมตตารอลงอาญา2ศาลเมตตารอลงอาญาแต่ถ้ามึงเจออันที่3ในเดือนหน้า นะครับ สะใจนักคนเก่งโดนซะเองความช้ำความเสียใจ เดือนหน้าเป็นคดีที่3ทุกท่านคิดว่ารอดไหมผมเดาว่าไม่รอดอ่ะมาดิ เดือนหน้าเป็นคดีที่3ผมเดาว่าไม่รอด ผมเดาว่าตุยครับ โอกาสที่ศาลจะรอลงอาญารอลงอาญารอลงอาญาบ่อยๆเนี่ยนะมันไม่มีหรอกครับ สวัสดีครับ